และแล้ววันนี้ก็มาถึงพรที่น้องต้นข้าวสุปรียาเคยขอไว้เป็นจริงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวกุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดตเรื่องราวดีๆ ของน้องต้นข้าวสุปรียากันนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นบรรยากาศที่แสนอบอุ่นมากๆ แฟนคลับเยอะแยะมากมายไปร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องต้นข้าวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะทุกคน บรรยากาศแสนอบอุ่นมากๆ พ่อๆ แม่ๆ FC พากันทำพวงมาลัย และก็ทำเค้กวันเกิดก้อนโต 13 ชั้นให้น้องต้นข้าว และได้มอบของขวัญมากมายให้น้องต้นข้าว และได้ยินมาว่ายอดเงินเบ็ดสิ้นทั้งหมดสรุปแล้ว โอ้โห เกือบครึ่งล้านค่ะ สุดยอดมากๆ นี่คือพรที่หนูขอไว้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะทุกคน อ่ะ วันนี้สาวกุ๊กจะอ่านโพสต์ค่ะ อ่านโพสต์ที่น้องต้นข้าวได้โพสต์ผ่านต้นข้าวสุปรียา ให้ทุกคนได้เห็นได้ฟังกันในตอนนี้นะคะ น้องต้นข้าวออกมาโพสต์ถึงพรที่เคยขอไว้นะคะ อ่ะ น้องต้นข้าวได้โพสต์ว่า แฮชแท็กสุขสันต์วันเกิดนะต้นข้าว ปีก่อนหนูเคยขอพรให้ชีวิตหนูดียิ่งๆ ขึ้นไป ไปไหนใครก็รัก เงินทองไหลมาเทมาไม่มีตก โด่งดังเหมือนดั่งพลุระเบิด ว้าว หนูไม่คิดไม่ฝันเลยว่า ในวันเกิดของหนูปีนี้ 13/08/2568 พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนเพลงจะประทานพรนั้นมาให้หนู หนูขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้หนูถึงหน้าเวที ลานชมวิวอำเภอท่าม่วง ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่อวยพร และร่วมยินดีกับหนูผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ หนูขอขอบคุณมาลัยน้ำใจที่เกิดจากพลังของกลุ่มบ้านที่ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่รัก และปรารถนาดีต่อตัวหนูทุกๆ บ้าน หนูสัญญาว่าจะนำน้ำใจของพ่อพ่อแม่แม่นี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเป็นทุนการศึกษาในอนาคตจนสำเร็จปริญญาค่ะ ขอบคุณน้องๆ นักร้องที่มาช่วยสร้างสีสัน ที่ขาดไม่ได้หนูขอขอบคุณทีมงานหลังบ้านของหนูทุกคน ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงกายแรงใจ เป็นผู้สนับสนุน เป็นเบื้องหลังที่ทำให้เกิดงานในวันนี้ขึ้น ขอบคุณด้วยหัวใจ ต้นข้าวสุปรียา Happy Birthday to me นี่ก็เป็นโพสต์จากน้องต้นข้าวนะคะทุกคน นี่น้องต้นข้าวก็ได้ลงรูปเค้ก 13 ชั้นเนาะ เค้กเงินสดล้วนๆ นะคะ สวยงามมาก แล้ววันนี้น้องต้นข้าวแต่งตัวสวยน่ารักมากๆ นี่เป็นสาวหวานแล้วนะคะทุกคน นี่ยิ้มแบบมีความสุขมาก คุณย่าก็มีความสุขมากๆ แล้วก็ร้องไห้ดีใจ เพราะทุกปีน้องว่าน้องจะไม่จัดไง แล้วปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆ เหล่าแฟนคลับพ่อพ่อแม่ FC มาจัดงานวันเกิดให้น้อง น้องก็เลยดีใจจนร้องไห้เลยค่ะทุกคน และคุณครูนิวก็เป็นคุณครูคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญและดูแลน้องสั่งสอนน้องตั้งแต่ยังเด็กเนาะ นี่นะคะ เป็นรูปภาพของเมื่อคืนเนาะ น้องก็ได้นำมาลงใน Facebook ของน้องนะคะ ยิ้มแบบมีความสุขมากๆ นี่ และน้องนะคะทุกคน อ่ะ พวงมาลัยค่ะ นี่ค่ะ ไปดูกันดีกว่า
หนูก็ไม่เคยไปคิดติดใจอะไรใดๆ เลย เพราะว่าหนูขอแค่พ่อพ่อแม่แม่ FC รักหนู มาดูหนูร้องเพลง มาให้กำลังใจหนู ไม่ต้องให้เงินหนูก็ได้ แค่มีคนมาหน้าเวทีเยอะๆ หนูก็ดีใจแล้วค่ะ แต่ในวันนี้ที่พ่อพ่อแม่แม่รัก และก็เอ็นดูหนู มีมาลัยมาให้หนู เป็นจำนวนที่เยอะมาก
ค่ะ
และหนูคิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะคะว่าเป็นเงินเยอะขนาดนี้ หนูสัญญาตรงนี้เลยนะคะ ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะเป็นทุนการศึกษา หนูจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด ให้สมกับที่พ่อพ่อแม่แม่ส่งกำลังใจมาให้หนู วันนี้หนูขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่ค่ะ ก็เป็นคำขอบคุณจากน้องต้นข้าวนะคะ และก็อีกหนึ่งโพสต์ที่น้องได้โพสต์ขอบคุณจากใจทุกคนค่ะ ก็คือวันเกิดปีนี้น้องมีความสุขมากๆ สนุกตื้นตันใจ แฮปปี้แฮปปี้สุดๆ ค่ะ หนูขอขอบคุณทุกคนมากๆ จากหัวใจจริง ครอบครัวย่านีที่มาช่วยกันแจกของกินภายในงาน ครอบครัวยายบ๊วย จริงใจที่สุด มาช่วยกันแกะตังที่บ้านยันตี 2 เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนๆ ถ้าขอความช่วยเหลือไปเมื่อไหร่ ครอบครัวของเราพร้อมช่วยเหลือหนูและย่าเสมอ และคุณครูดาวมาแจกขนมรังผึ้งเจ้าเดียวในจังหวัดกาญจนบุรีที่อร่อยที่สุด วงเล็บสำหรับหนู คุณครูนิวช่วยประสานงานระบบแทบทุกเรื่อง และสุดท้ายก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานในค่ำคืนนี้ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นที่มอบให้ สุดท้ายนี้ขอพรทุกข้อที่พ่อพ่อแม่แม่ให้หนูมา ขอให้ย้อนกลับไปหาพ่อพ่อแม่ทุกคนทุกท่านค่ะ ปลอจริงๆ หนู ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเป็นวันเกิด หนูคิดว่าจัดงานทำบุญบ้านใหม่ เพราะย่าบอกว่าวันเกิดเราจะไม่จัด ครูนิวก็บอกหนูแบบที่ย่าบอก ทีมงานสตาฟทุกคนเนียนกันมากนะคะ เมื่อคืนก็เป็นงานที่มีความสุขมากๆ เป็นบรรยากาศที่แสนอบอุ่นมากๆนะคะทุกคน แล้วทีนี้แฟนคลับก็มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงานวันเกิดน้องด้วย มาอวยพรให้น้องด้วยนะคะทุกคนว่าต้นข้าวคือต้นข้าว เกิดวันที่ 13 สิงหาคม 2555 วันเกิดวันนี้วันที่ 13 เมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะ ตอนนี้หนูอายุ 13 ปีแล้ว ต้นข้าวนางฟ้าตัวน้อยแสนน่ารัก แสนพิเศษ แสนวิเศษ เธอยังเด็กและน่ารักเสมอ ขอแสดงความยินดี สุขสันต์วันเกิด ขอให้มีความสุขเสมอ ต้นข้าวมีหัวใจที่แสนวิเศษในวันเกิดของเธอ เธอทำมันอีกแล้ว มอบหัวใจและให้โอกาสกับน้องของเธอทั้งสามคน ต้นข้าวเป็นนางฟ้าตัวน้อยที่น่ารัก มีจิตใจที่งดงามแสนวิเศษ น่ารักที่สุด สุดยอดค่ะ นี่ก็คือเป็นคำพูดจากใจจริงของแฟนคลับนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ และอีกท่านหนึ่งก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและอวยพรให้น้องต้นข้าวว่า วันนี้ลูกต้นข้าวน่ารักมากพิเศษกว่าวันไหนๆ ขออวยพรให้ลูกมีสุขภาพที่ดี ไม่เจ็บไม่ไข้ ให้โด่งดังดั่งใจปรารถนา วันนี้ปลื้มแทนย่านี หนูต้องเป็นเด็กดีกตัญญูและรักษาความเป็นต้นข้าวแบบนี้ตลอดไปนะลูก พ่อจะติดตามและส่งกำลังใจให้หนูเสมอนะ ต้นข้าวสุปรียา สู้ต่อไปอย่าท้อนะลูก นี่ก็คือเป็นคำอวยพรจากแฟนคลับนะคะ แฟนคลับเข้ามาอวยพรเยอะแยะมากมาย และกดถูกใจหมื่นกว่าคนค่ะ ที่เห็นน้องต้นข้าวออกมาโพสต์นะคะ นี่ก็คือเป็นรูปและบรรยากาศที่น้องได้ลงนะคะทุกคนนี่ และยอดเงินรวมมาลัยทั้งหมด น้องก็ได้ 300,000 ยอดเงินเป็นเงิน 311,113 นั่นเองค่ะ ดีใจยินดีกับน้องด้วยค่ะ ที่มีแฟนคลับรักและเอ็นดูแบบนี้ เอ็นดูน้องแบบนี้ และขอให้เอ็นดูน้องต้นข้าวแบบนี้ตลอดไปนะคะ และพรของหนูก็เป็นจริงนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กเขมราฐก็ขอมาอัปเดตข่าวสารน้องต้นข้าวไว้เพียงแค่นี้นะคะ พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน ถ้ามีเรื่องดราม่าหรือมีอะไรที่พูดไม่ดีหรือผิดพลาดประการใด ทุกคนก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ มาติเตือนได้ เราจะนำไปปรับปรุงนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ